คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ Bitcoin เนาะแล้วก็เรื่องของ Altcoin ที่มีข้อมูลว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะ outperform หรือว่าเหรียญต่างๆมีโอกาสที่จะเติบโตแซง Bitcoin ในแง่ของอัตราผลตอบแทนนะก็คิดว่าคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Bitcoin เนี่ยคุณรอพอได้ออกมา บอกนะครับผมว่าสถาบันที่ทำการเทขายอยู่ในขณะนี้ มีโอกาสที่จะขายหมดแล้วหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามีโอกาสที่จะ ไม่มีแรงและเทขายแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูที่ข้อมูลของข่าว กันได้เลยนะครับผมโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนนิดนึงนะขอสองวิฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับคุณรอพอกันเลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นในเรื่องของเขาได้สัมภาษณ์เนาะกับทาง Stackbox นั่นเองนะครับก็พูดถึงหลายๆเรื่องนั้นเลยเนาะยังไงเราลองเข้าไปฟังกันได้นะครับแต่สิ่งที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะคือเป็นเรื่องของคุณรอพอคาดว่านะสถาบันการเงินต่างๆที่ได้ทำการถือคริปโตหรือว่าถือบิตคอยน์อันนี้ผมไม่รู้ว่าถืออะไรนะเขาไม่ได้พูดถึงนะครับแต่หมายถึงว่าได้ทำการ take profit ในช่วงปลายปีนี้นะครับและ เขาเชื่อว่า take profit เสร็จแล้วหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าขายเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นแล้วกันเนาะซึ่งท่านไม่รู้ว่าถูกหรือว่าผิดยังไงเพื่อนๆใช้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเอง นะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะเขาได้บอกนะครับผมกับทางผู้ให้สัมภาษณ์เนาะบอกว่าสถาบันต่างได้ทำการขายหมดแล้วนั่นเองนะครับผมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์สุดท้าย ในช่วง สิ้นปีนั่นเองนะครับผมก็เป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เขาทำกันอยู่แล้วนั่นเองสำหรับสถาบันต่างๆนะยังไงก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลแล้วกันซึ่งข้อมูลนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับทางข้อมูลของอ่าโฮเวฟเนาะหรือว่าข้อมูลที่ทางจากทาง Glassnode นะครับผมได้ทำการรายงานเนาะว่าคนที่ถือ Bitcoin นะครับผมระยะเวลาประมาณสักสามเดือนและก็หกเดือนเนี่ยทำการ เทขายหรือว่ามีอัตราส่วนในการถือเนี่ยที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงนี้เลยนะก็คือสามเดือนกับหกเดือนก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงที่เป็นเดือน June แล้วก็เดือน September หรือว่าช่วงที่ราคา Bitcoin เนี่ย ดิ่งอยู่พอสมควรนะครับประมาณสัก สามหมื่น นั่นเองทำการเทขายในช่วงนี้อย่างมีนัยสำคัญนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่เอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปคบคิดเอาไปศึกษาข้อมูลต่อเพิ่มเติมกันและกันนะครับแต่ก็ถ้าคุณรอพอคิดถูกก็ หรือว่าถ้าเราเชื่อคุณรอพอนะก็โอเคตอนนี้อาจที่จะเป็นช่วงท้ายๆที่ทางสถาบันได้ทำการเทเพื่อที่จะ take profit แล้วนั่นเองนะนี่เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับประกอบกับตอนนี้นะครับ Bitcoin Dominance เนาะได้ตกต่ำลงมาอยู่ที่ราวๆสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งใกล้ all time low มากๆเลยนะครับผมในปี สองพันสิบแปด นั่นเองตอนนั้นอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับในส่วนของตัวข้อมูลของ Bitcoin Dominance นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ตกลงมาอยู่เขาเรียกว่าอะไรก้นหลุมใช่ไหมหรือว่าตกลงมาถึงพื้นเลยนะครับผมหรือว่าพูดในอีกมุมหนึ่งได้ว่าตอนนี้ Bitcoin นะถ้าเปรียบเทียบกับ Altcoin ต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ดีมากมายนักนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับข้อมูลในส่วนของตัว Altcoin Season Index นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม นั่นเองนะครับผมก็ถ้ามันไปถึง เจ็ดสิบห้า เนี่ยก็คือ ตอนนั้นนะถึงช่วงที่เป็น altcoin season หรือว่า altcoin season ต่างๆทำได้ดีกว่า Bitcoin ในช่วงนี้ แต่ในตอนนี้ยังอยู่กึ่งๆกลางๆอยู่นะ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะ ผมคิดว่าหลายคนน่าจะถือ altcoin กันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้ามันไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะครับผม ก็คือเป็นในเรื่องของ top ห้าสิบ coin นะครับผม หรือว่า ห้าสิบ เหรียญต่างๆที่เป็น altcoin เนี่ย จะทำได้ดีกว่า Bitcoin ในช่วง เก้าสิบ วันหลังสุด นั่นเองนะ ถ้ามันไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ สี่สิบสาม แต่หมายถึงว่าเวลาที่มันตกต่ำลงไปนะครับผมในช่วง เดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองเนาะ อันนั้นอยู่ที่ หก นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็มีโอกาสแล้วกันที่มันจะขึ้นมานะ อันนี้เพื่อนๆคิดกันยังไง เออ แต่สำหรับส่วนตัวผม ผมคิดว่าเวลาที่มันตกลงไปด้านล่างสุดมากๆแล้วเนี่ย เวลาที่มันกลับมา มันก็จะสวิงเนาะ ไม่ล่างสุดก็บนสุดเลยนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปเนาะจะสังเกตว่าเวลาที่มันตกต่ำลงมากว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเวลาที่มันขึ้นไปได้ มันก็จะขึ้นไปจนถึง เจ็ดสิบห้า เลยนั่นเอง เป็นแบบไซเคิลแบบนี้เลยนะ เรียกได้ว่าขึ้นสุดลงสุดมาโดยเสมอมานะครับ ก็ตอนนี้เราอ่ามันอยู่ด้านใต้ของ Bitcoin Season ตรงเลข ยี่สิบห้า ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็ถ้ามันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลแล้วกันสำหรับตัว เอ่อ Altcoin Season Index นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประกอบกับนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทางช่อง Data Dan เนาะ หรือว่าคุณนิโคลัสนะครับ จะสังเกตนะว่า top หนึ่งร้อย Altcoin นะครับผม หรือว่า top หนึ่งร้อย เหรียญแรกนี่แหละนะครับ ทำได้ดีกว่า Bitcoin นั่นเอง ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ จะสังเกตว่าตอนนี้ถือว่าอยู่ในเลเวลที่เหมือนตอนสักช่วงตรงเนี้ยนะครับผม หรือว่าตอนช่วงเมษาปี สองพันสิบแปด แล้วนั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเนาะ ที่ตอนนี้เหรียญต่างๆ top หนึ่งร้อย coin เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีถ้าเทียบกับ Bitcoin นั่นเอง ซึ่งมันก็ค่อนข้างสอดคล้องนะ ถ้าเราสังเกตเห็นเวลาเวลา Bitcoin ลงเนี่ย มันก็จะมีบางส่วนนะ ที่มันไม่ลงด้วยนะ อย่างเช่นช่วงนี้ Uniswap หรือว่า พวกเหรียญ DeFi อ่ะ Uni Sushi อะไรต่างๆอ่ะ เติบโตค่อนข้างสวนทางกับ Bitcoin อยู่พอสมควร หรือว่าไม่ว่าจะเป็น อ่า Luna ก็เติบโตสวนทางกับ Bitcoin แต่ก็โอเคแหละ มีแหละเหรียญที่ตกพร้อมๆกับ Bitcoin แต่มันก็มีหลายๆเหรียญเหมือนกันที่เติบโตสวนทางกับ Bitcoin นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยรวมตอนนี้ หนึ่งร้อย อันดับแรกทำได้ค่อนข้างดีเนาะ หรือว่าเติบโตมาเหมือนกับตอนสักช่วง อ่า อยู่ในระดับเดียวกับตอนปี สองพันสิบแปด เดือนเมษา แล้วนั่นเองนะครับผม ประกอบกับนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ อันนี้เป็นการคาดการณ์คาดคะเนแล้วกัน ถ้า อันนี้ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณนะ ไม่รู้อาจจะผิดอาจจะถูกก็ได้นะครับผม ก็เขาคาดการณ์ว่า altcoin season มันกำลังที่จะมาหรือว่ามันมาแล้ว หรือว่า เอ่อ ไม่อยากจะพูดว่ามาแล้ว หมายถึงว่ามันจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นับจากนี้แล้วกันสำหรับเหรียญต่างๆที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับ หรือว่าเหรียญต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีถ้าเทียบกับ Bitcoin นั่นเอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่า Bitcoin จะทำได้ไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่า Altcoin จะทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เป็น อ่า อย่างที่บอกไปเนาะ เดือนเมษายน สองพันสิบแปด ใช่ไหมฮะ ก็เหลือแนวต้านอีกอันนึงก็คือช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองนะ อยู่ในเลเวลตรงนี้ ก็ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมกันหรือว่าเข้าไปดูได้ที่ช่อง Data Dash กันได้นะครับผม รวมถึงนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง เอ่อ market cap ของตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดเนาะโดยที่เอา Bitcoin ออกไปนะครับผมตอนนี้จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสี่ trillion นะหรือว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่ากราฟเนี่ยยก low ขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองเขาก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเติบโตเนาะในเรื่องของ Market Cap โดยรวมหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าเม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาแต่หลั่งไหลเข้ามาในเหรียญ altcoin เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะหรือว่า altcoin จะทำได้ดีกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทางกราฟเนาะของทาง Uniswap นะครับถ้าเทียบกับ Bitcoin ตอนนี้น่าจะสังเกตว่าเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะนี่เป็นชาร์ต day นะครับ Uniswap เทียบกับ Bitcoin นะเออไม่ใช่เทียบไม่ได้เทียบกับดอลลาร์นะครับผมประกอบกับ Aave ถ้าเทียบกับ Bitcoin ก็เติบโต outperform Bitcoin ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ทำได้แบบนี้เลยนะ <laughs> นะครับผมก่อนหน้านี้ตกต่ำลงมาอยู่ตลอดเลยนะแต่ตอนนี้เพิ่งที่จะ come back นะครับผมสำหรับเหรียญที่เป็นโปรเจกต์ top ๆของ DeFi นั่นเองนะครับผมสำหรับซูชิก็เช่นเดียวกันเติบโตมา outperform Bitcoin อันนี้ซูชิเทียบกับ Bitcoin เนาะจะสังเกตนะฮะว่าหลายๆตัวในช่วงนี้ก็ทำได้ดีกว่า Bitcoin เหมือนกันนะครับประกอบกับถ้าเราดูในส่วนของตัว Layer หนึ่งต่างๆผมคิดว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบเนาะไม่ว่าจะเป็น Solana บี เอ็น บี Cardano Luna อะไรต่างๆนะครับผมทำได้ดี กว่า Bitcoin ในช่วงช่วงนี้นั่นเองถ้าเราสังเกตดูจะสังเกตได้ว่ามันเติบโตมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยเนาะสำหรับ Smart Contract แพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะครับผมก็อยากที่จะให้จับตาดูเหรียญ Altcoin ศึกษากันให้ดีเนาะสำหรับในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นโอกาส ที่สำคัญก็ได้นะครับผมโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับทาง ProShares นะเกี่ยวกับทาง อี ที เอฟ ที่เป็นในเรื่องของ Metaverse นั่นเองนะครับคือทาง ProShares เนี่ยล่าสุดได้ทำการยื่น กับทางกลตนั่นเองที่จะเปิด อี ที เอฟ ที่ โฟกัสในเรื่องของ Metaverse นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Product ใหม่แล้วกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะฮะแต่ก็เอาใจช่วยให้มันผ่านนั่นเองนะซึ่งไม่ได้มีแต่แค่ Metaverse นะที่เข้าไปอยู่ในกองนี้นะครับยังมีโปรเจกต์ต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับ Metaverse หรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรจะมีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่ามีผลประโยชน์ กับทาง Metaverse ด้วยนั่นเองก็คือมี Apple แล้วก็ Meta ก็คือ Facebook อะนะแล้วก็ Nvidia นั่นเองที่จะเข้าไปอยู่ในกองของ ProShares เจ้านี้นั่นเองแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะแต่ก็ เอาใจช่วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจะสังเกตเนาะว่า ตลาดของ Metaverse เนี่ยคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบแปด นะฮะหรือว่าโหอีกสักเท่าไหร่อ่ะหลายปีต่อจากนี้นะครับผมมี Market Cap เนี่ยราวๆสัก แปดร้อยเจ็ดสิบ billion เลยนั่นเองนะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง billion ใช่ป่ะอัตราการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีนั่นเองนะก็ว่ากันไปนะครับผมวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับโลกของ Metaverse ว่าจะเติบโตแบบนี้จริงไหมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยแต่ผมคิดว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะที่รายใหญ่ๆอย่าง ProShares ก็ ทำกอง Metaverse เลยนะ ถ้ามันไม่มี potential ผมคิดว่าเขาคงไม่ทำนะฮะ เพราะว่าถ้าทำไปมันก็คงจะไม่มีคนมาซื้อถ้าพูดกันตามตรงนะ แต่ถ้ามันมีความต้องการเนี่ยยังไงก็ จะมีคนซื้อ แล้วพอมีคนซื้อเขาก็เลยต้องมาเปิด หรือว่าผมคิดว่าเขาน่าที่จะได้รับเขาเรียกว่าอะไร มีการ request มาบางส่วนแล้วแหละสำหรับ อี ที เอฟ ที่เป็น Metaverse นั่นเองนะอันนี้ก็อยากจะให้จับตาเหรียญ altcoin ต่างๆ นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับ ผมได้โพสต์ตัวบทความเนาะของทาง Acala นะครับ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ชนะนะครับผมอันดับหนึ่งบน Polkadot ในการประมูลหรือว่า crowdloan ที่ผ่านมานี่เองนะถือว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เกี่ยวกับ DeFi แล้วก็คิดว่าน่าจะมี potential อยู่พอสมควรยังไงเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับ ผมแปลเอามาให้กับเพื่อนๆแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้เนาะยังไง กดปุ่มลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ก็สามารถจะ support ช่อง Crypto Dog ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สั่งซื้อเสื้อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะก็คือผมตั้งค่าผิดนะตั้งค่าว่ามันจะส่งภายใน สอง วัน แต่จริงๆแล้วสินค้าเนี้ยเป็น pre-order จะส่งในเดือนมกรานั่นเองยังไงก็เข้าไปยกเลิกให้หน่อยนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อใหม่ให้หน่อยนะเพราะว่าเหมือนแบบถ้าเรากดสั่งซื้อตอนล็อตอันนั้นไปอ่ะมันจะต้องส่งภายใน สอง วัน ซึ่งผม มันเป็น pre-order ยังยังไม่สามารถที่ส่งได้นั่นเองยังไงต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับยังไงก็กดยกเลิกแล้วก็กดสั่งใหม่ให้หน่อยละกันนะครับก็ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะยังไงหมดแล้วหมดเลยนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การ support กันโดยเสมอมานะครับโอเคก็สำหรับคำถามประจำวันนี้นะเพื่อที่จะชิงรางวัลเสื้อนะครับที่ผมจะแจกเนาะก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงแล้วกันสำหรับข่าวสารนะครับถ้าใครมีข้อมูลอะไรคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปผมจะมาทำการสุ่มแจกเสื้อให้กับเพื่อนๆนะครับผมโอเคก็คลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้เนาะ สวัสดีครับ